ทำไมห้างยุคใหม่ถึงต้องมาทำเรื่องความยั่งยืนหรือเรื่องสิ่งแวดล้อม
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำแล้วค่ะ ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งที่ต้องทำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และสำหรับทุกคน สำหรับเราเนี่ยเราทำเพราะว่าเราเป็นศูนย์กลางการใช้ชีวิต มีคนมาอยู่กับเราทุกวันเป็นล้านคน เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเรามีบทบาทที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดการตระหนักรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมโดยรวมดีขึ้นเนี่ย ทุกอย่างการทำมาค้าขายอะไรมันก็จะดีตามไป ผลพลอยได้ก็จะกลับมาที่ที่ธุรกิจต่างๆอยู่แล้วค่ะ
แต่ในมุมผมเนี่ยในฐานะที่ผมว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เซ็นทรัลเนาะก็เดินกันแทบทุกวันเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน เราไม่เห็นนะว่าไอ้ห้างทำอะไรเพื่อ ด้านนี้บ้าง
จริงๆต้องสังเกตดูในศูนย์การค้าเราทุกที่เนี่ยเราจะพยายามสอนเรื่องการแยกขยะ เราลองมาหลายอย่างนะคะ ตอนแรกมาตั้งถังขยะเยอะแยะ ทิ้งกันไม่ถูก ล่าสุดเนี่ยเราเลยทำเป็นถังรูปรูปขวด
ฮะ
ซึ่งทำให้คนเนี่ยเห็นเลยว่า อ๋อขวดไว้ตรงนี้
อ๋อขวด
อ่า เราจะเห็นว่าการแยกเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ เราก็จะค่อยๆทยอยให้ความรู้พวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แบบนั้น
ผมก็เห็นหลายหลายอย่างนะที่ภาคธุรกิจหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ในมุมของความอยากรู้ของผมก็คือมันดูเหมือนทำแล้วมันเหมือนแค่เป็นการโฆษณาแล้วมันจะเกิดความยั่งยืนยังไงในมุมมองของพี่
หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำแล้วได้ภาพลักษณ์นู้นนี้นั้น แต่เรามองว่าเราทำจริงๆมาแล้วในระยะยาวเนี่ยคนจะเห็นผลเอง สิ่งที่เราทำเนี่ยบางอย่างคนก็ไม่เห็น เพราะว่าเราทำใน operation เราทำตั้งแต่ตอนก่อสร้าง
ครับ
ขยะในการก่อสร้างเนี่ยเราพยายามที่จะลดอะไรที่ต้องเอาไปทิ้งเราก็พยายามบดแล้วก็ใช้ในการก่อสร้าง
อ่า
แล้วพอทำไปแล้วเนี่ยค่ะ จริงๆ นอกจากช่วยสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยในแง่ของต้นทุนก็ดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
อย่างเรื่องของการลดการใช้พลังงานในศูนย์การค้า พลังงานเนี่ยเป็นต้นทุนใหญ่ของเรา พอเราลดการใช้พลังงานเนี่ยต้นทุนเราก็ลดลงไปด้วย
แล้วในอนาคตห้างเซ็นทรัลจะเป็นยังไงอะพี่
ก็จะเป็นที่ที่คนมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นชีวิตที่มีคุณภาพ
ครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราเน้นเรื่องของเอ่อ Save the Sea เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาคงได้ข่าวเยอะนะคะว่าปะการังฟอกขาว
ครับ อ่าใช่
อ่าซึ่งปะการังฟอกขาวเนี่ยจริงๆมันไม่ไม่ได้เกิดจากเหตุเล็กๆ มันเกิดจากหลายๆเหตุรวมกันเรื่องของภาวะโลกร้อนต่างๆ แล้วก็อีกการหนึ่งก็เรื่องของการที่มีขยะ
อืม
ทะเลเยอะขึ้น
ครับ พวกขยะพลาสติกอะไรพวกนี้นะ
ใช่ ซึ่งขยะทะเลเนี่ยจริงๆเป็นขยะที่จากบนบกเนี่ยลงไปในทะเล
จากพวกเรานี่แหละ
จากเรานี่แหละอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยพยายามเอามาให้คนรู้สึกว่าอุ้ยขยะในทะเลมันเยอะมากนะ ถ้าเรายังปล่อยมันไว้แบบนี้มันจะทำให้วงจรชีวิตใต้ทะเลเนี่ยมีปัญหาทำไงที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมกันอนุรักษ์ แล้วก็รักษาทะเลให้ดีขึ้นค่ะ
อย่างเรามากิจกรรมวันนี้นะครับ อย่างของ ซี พี เอ็น เขาก็จะมีกิจกรรมร่วมสนุก ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะทำแล้วไม่ได้ทำเปล่านะ เขายังมี ให้คะแนนเดอะวันสิบคะแนนด้วย เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะฮะ เดี๋ยวมาเล่นเกมไปด้วยกัน ก้นบุหรี่ ไปไหน เอ้าเดาก้นบุหรี่ไปไหน ทีมงานก้นบุหรี่ไปไหน แล้ว
บุหรี่เป็นขยะ
ก้นบุหรี่ไปไหน
ทั่วไป
ทั่วไปเหรอ เอาลองดูนะ ทั่วไปอยู่ไหน แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ กระป๋องสเปรย์ไปไหน
อันตราย
คิดว่าอันตรายไหมอ่าไป สมมุตินะ สมมุติเราไปนี่นะถาดอลูมิเนียม โลหะ ขวดแก้ว
แก้ว
ปรินเตอร์
นักเรียน โรงเรียน
ขวดแชมพู
ภาชี
ใบไม้
บริเวณจุดนัดพบในเวลานี้ค่ะ คณะครู
ถุงกระดาษ
โรงเรียนบ้าน
โอ้ มีถ่ายรูปด้วย กล้องมัน เฮ้ย
เต็มแปดครับ
แปดเต็มแปด แล้วก็พอสแกน คิว อาร์โค้ดเสร็จปุ๊บ รับทันที สิบ คะแนน กิจกรรมง่ายๆแบบนี้ก็สามารถกระตุ้นให้คนเรียนรู้ แล้วก็คัดแยกขยะได้ และนี่ก็จะมาพาเข้าไปดู อันนี้ส่วนใหญ่ ให้เขาดูแล้วก็ เล่นเกม
ใช่
คือจับแล้วมันจะเห็นอะไรฮะเนี่ยปลา
ไปจับจับขยะเก็บขยะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าทิศทางของความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของเซ็นทรัลละ
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้างสมัยใหม่ห้างต่อไปเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงครับ
เราก็จะดีไซน์นะคะตั้งแต่ออกแบบเลยเนี่ยเรามองถึงเรื่องของการใช้ชีวิตของคนทำยังไงให้คุณภาพชีวิตดีแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยผลกระทบกับชุมชนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะทำไงให้เขามีส่วนร่วมเข้ามาในศูนย์การค้าเราให้มากขึ้นค่ะ
ต่อไปจะวัดผลได้ด้วยใช่ไหม
เราวัดผลตลอดเลยค่ะตอนนี้ก็คือวัดทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมทั้งทางด้านผลกระทบกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัดตลอด
โอ้ต่อไปผมไปห้างผมอยากเห็น indicator แบบนี้บ้างนะว่า เรามีส่วนสนับสนุนห้างที่อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรกับชุมชนแล้วก็สังคมเราบ้าง
ค่ะจริงๆในบางแห่งเนี่ยเราจะติดไว้เลยเนาะว่าเรามีการแยกขยะไปแล้วเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นการลดลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องขยะที่มันไปฝังกลบแล้วก็ล้นตามเมืองต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยจริงๆเราก็จะโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ